ในค่ำคืนนี้อ่ะข้างหลังเปิด <laughs> วันนี้นะคะเมนทอจีนำประสบการณ์ตรงๆนะคะที่ใครหลายๆคนยังมีในเรื่องราวของถ้อยคำและวาจาถ่อมตนนะคะแล้ว มันเป็นเหมือนนะคะอุปนิสัยที่เราปลูกฝังมานะคะให้อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มใครนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ทำความเข้าใจผิดนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่นะคะไม่ได้ไปโอ้อวดนะคะไม่ได้ไปโอ้อวดและก็นำในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะที่นะคะของตนเองไปข่มคนอื่นแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะที่สาปแช่งตัวเองนะคะคำพูดที่สาปแช่งตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะเอ่อเมนทอจีก็เป็นนะคะเหมือนพวกเราก่อนหน้านี้ก่อนสองก่อนสองปีที่ผ่านมานะคะก็คือเอ่อเมนทอจีเปลี่ยนเข้าพลังบวกเมื่อสองปีเองนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ย ห้าสิบปีนะคะครึ่งร้อยเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในสนามพลังงานเดียวกันกับพวกเราคือ อ่าใช้คำพูดโดยไม่รู้ว่าปากเราเนี่ยนะคะเป็นนะคะวาจาสิทธิ์ เราพูดสิ่งไหนสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรานะคะเราคิดสิ่งไหนนะคะหรือเราเห็นสิ่งไหนแวบเดียวสิ่งนั้นมันปรากฏต่อหน้าเรา นี่คือเป็นพลังอำนาจวิเศษที่เราไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะดังนั้นเนี่ยเมนทอจีบอกเลยว่าถ้าเราเข้ามาในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยคำว่าพลังนะคะ power in you นะคะคือพลังในตัวคุณ นะพลังตรงนี้แหละที่มันจะขับเคลื่อนนะคะในเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาในตัวเราเองแม้กระทั่งภูเขาก็เคลื่อนได้นะคะมันมีเพลงเพลงหนึ่งที่กำลังดังตรงเนี้ย when you believe อะไรเงี้ยเมื่อคุณมีความเชื่อนะคะแล้ว uh, the highest mountain can move อะไรเนี้ยประมาณเนี้ยก็คือว่าก็สามารถเคลื่อนภูเขาได้ทั้งลูกนะคะนั่นเป็นเรื่องราวของความปรารถนาของพวกเราทุกคน power in you นะคะดังนั้นการเปลี่ยนพลังเนี่ยมันมีอย่างเดียวก็คือคิด พูด ลงมือทำสอดคล้องกัน นะคะแล้วอยู่ในสนามพลังงานเรียกว่าฟากทางบวก อย่าไปแตะทางลบนะคะล่าสุดเมนทอร์จีจี้ฟังของดรโจมิดิสเพนซ่าเนี่ยเขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับพลังลบพลังบวกจนแบบว่า ชนิดที่ว่าจะต้อง ไม่ควรจะใช้พลังลบแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณใช้พลังบวก แต่บังเอิญว่านะคะมันมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณใช้พลังลบมันทำให้ล่มได้ ชีวิตมันล่มได้เหมือนเคยเล่าเรื่องเรือไททานิกนะคะกับการที่เรือใหญ่ๆบรรทุกนะคะผู้โดยสารจำนวนมากมายในยุคนั้นน่ะนะคะตอนนี้มันมีเรืออื่นที่ทำเรือที่ใหญ่กว่าไททานิกแล้วนะคะทุบสถิติไปเรียบร้อยแล้วบรรจุคนได้ แปดพัน คนคือตอนนี้มีมีเรือแบบนี้แล้วนะคะทีนี้เรามาเล่าเล่าเรื่องไททานิกไททานิกเป็นเรือนะคะล่องมหาสมุทร แล้วนะคะ ข้างใต้เรือ นะคะไปชนกับภูเขาน้ำแข็ง นะคะภูเขาน้ำแข็งซึ่งนะคะลักษณะของของมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือโผล่ยอดมานิดเดียวแต่ลึกลงไปของภูเขาน้ำแข็งมันหยั่งลากไปแล้วมันแข็งแรงมากมันถึงจะสามารถที่จะทำให้ชูนะคะยอดภูเขาขึ้นมาได้นะคะเพียงแค่นิดเดียวแต่ข้างใต้ลึกมากก็เหมือนกับเราเหมือนกับเราที่มีจิตสำนึกนะคะจิตสำนึกเราก็คืออยู่ตัวบนใช่ไหมคะที่แสดงออกมาเป็นตัวตนของเรานี่คือเป็นเรื่องของจิตสำนึกนะคะเรากับจิตสำนึกเนี่ยทำงานประสานกันนะคะแต่คนที่ควบคุมจิตสำนึกและชีวิตเราคือจิตใต้สำนึกอีกทีหนึ่งนะคะจิตใต้สำนึกอีกทีหนึ่งแล้วตัวนี้แหละที่เราจะต้องฝึกจิตสำนึกของเราเนี่ยให้มีสตินะคะเพื่อให้จิตใต้สำนึกเนี่ยเชื่อมั่นนะคะแล้วมันถึงจะเปลี่ยนแปลงรากของจิตใต้สำนึกให้ทำงานไปกับนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของชีวิตเรานะคะ ทีนี้หัวข้อนะคะที่เป็นของขวัญให้เราวันนี้ นะคะหาหัวข้อไม่เจอ เห็นทอจีจี้เช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะ เอ่อที่จะเอามาให้วันนี้ก็เรื่องราวถือว่า เราต้องเลิกสาปแช่งตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว นะคะนี่คือ สิ่งที่เมนโทจีจี้เห็นผลลัพธ์นะคะจากสุภาพสตรีท่านหนึ่งถือว่าเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ก็เคยเจอกันก่อนหน้านี้คือก่อนโควิดมานะคะเขาเห็นภาพลักษณ์ของเมนโทจีจี้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะตอนนั้นไม่ได้ใช้พลังบวกนะคะเราเขาก็จะจำภาพลักษณ์นั้นอยู่นะคะเพราะอะไรเพราะอายุเราเท่ากัน อายุเราเท่ากันคือห้าสิบสองปีเท่ากันตอนนั้นก็ก่อนโควิดมาก็ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า คือเจอกันนะคะเซร้อยเขาจำภาพลักษณ์นั้นนะคะภาพลักษณ์ตอน สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ทีนี้สองปีเนี่ยมันทอจี้ก็อ่าอันนะก็คือในช่วงตอนนี้ห้าสิบสองใช่ไหมสองปีเนี่ยมันทอจี้ก็เปลี่ยนในเรื่องราวของการใช้พลังบวกและหยุดในเรื่องราวของการใช้คำพูดนะคะเป็นหอกทิ่มแทงกลับมาแทงตัวเองเข้าใจไหมคะเรารู้แล้ว ว่าสิ่งใดที่เราพูดในเรื่องไม่ดีมันสะท้อนมาหาเรานะคะมันสะท้อนมาหาเราอย่างแน่นอนเลยนะเมื่อเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราหยุด พอเราหยุดเสร็จนะคะการที่เราเป็นผู้ที่นะคะงดสาปแช่งตัวเอง แล้วหมั่นนะคะอวยพรตัวเองนะคะหมั่นอวยพรตัวเองมันมีงานวิจัยนี่มันมีงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับข้าวก็ดีน้ำก็ได้ ทั้งข้าวทั้งน้ำเนี่ยมีบทวิจัยนะคะที่ชัดเจนดูใน YouTube ก็มีนะคะน้ำเนี่ยเป็นท่านวิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่นข้าวนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของชนชาติไหนนะคะที่ทำงานวิจัยทั้งข้าวทั้งน้ำเนี่ยนะคะแยกออกมาเป็น สองสาม โถของเขาอะนะคะโถหนึ่งนะคะอย่างน้ำเอาเอายกตัวอย่างน้ำเนาะน้ำนะคะสาม สามงานวิจัยงานโถแรกเนี่ยไปให้ดนตรีนะคะ heavy metal นะคะคือดีดเพลงลุกๆดังๆใส่นะคะเกร็ดก็เป็นออกมาอีกแบบหนึ่งอีกโถหนึ่งนะคะดนตรีเศร้าๆก็หน้าตาก็ยังไม่สวยแต่อีกโถหนึ่งนะคะมานั่งสวดมนต์ให้น้ำฟังทุกวี่ทุกวันปรากฏเกล็ดแก้วสวยงามอันนี้คืองานวิจัยสามโถ นะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรามันเกี่ยวกับตรงที่ว่าเราเนี่ยมีองค์ประกอบของน้ำในร่างกายของเราคือธาตุน้ำนะคะร่างกายประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วในเรื่องของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีธาตุน้ำอยู่ในตัวเราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นคำพูดเอ่ยความคิดเอ่ยความรู้สึกเอ่ยการสะเทือนทั้งหมดพวกนี้มันคือการทำให้น้ำในร่างกายเราเน่ะเกิดการเรียงตัว นะคะมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราพูดดีที่บอกว่าเป็นสีแก่ปากนะคะมันเท่ากับว่าไปเรียงนะเอ่อเรียกธาตุน้ำในตัวให้นะคะมี การเรียงตัวที่ดีนะคะดังนั้นมีในเรื่องราวของออร่ามีเรื่องของเราของพลังงานมีอะไรต่างๆมันปรากฏเด่นชัดออกมาจากภายในสู่ภายนอก จากภายในสู่ภายนอกนี่ทำให้มณฑลที่เข้าใจในเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนในอดีตที่ไม่เคยเข้าใจนะคะว่าท่านบอกว่าปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาจิตใจดีงามมันจะงามจากข้างในสู่ภายนอก ท่านสอนแบบนี้นะคะแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะเพราะตอนนั้นเราไม่มีโควิดเราก็เร่งในเรื่องเราผลิตเงินหาเงินผลิตเงินหาเงินตื่นมาก็เป็นทาสเงินนะคะก็คือเงินเป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องดีแต่วิธีการหาเงินจากโลกภายในนะคะแล้วเมื่อเราสร้างโลกภายในเสร็จเรียบร้อยเรามาหาเงินมันจะง่ายกว่าการที่เอากายออกไปโดยที่ไม่วางแผนหรือไม่สร้างมาตรแผนในโลกภายในก่อนอันนี้มันอันตรายอันตรายนะคะดังนั้นเนี่ยเมนทอจี้จึงหยิบนะคะในเรื่องราวของว่าเลิกสาปแช่งตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉันเป็นโน่นฉันเป็นนั่นจะเป็นฉันเป็นเรื่องดีๆดีกว่าไหม นะฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนรวยฉันสุขภาพดีนะคะฉันมีความมั่งคั่งหรือว่าก็อวยพรตัวเองไปสินะคะเพราะเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องนะคะที่เราควรได้รับจากปากของเรา คนอื่นพูดด่าเราแช่งเรานะหรืออะไรก็ตามมันไม่เท่ากับตัวเรานี่แหละที่พูดกับเรายังไง เพราะตัวเราพูดปุ๊บตัวเราจะได้ยินเองก่อนเลยนะเราจะได้ยินเองก่อนเลยเพราะออกจากปากเราเนี่ยนะฮะมันสั่นสะเทือนไปในกายแล้วนะคะไม่เชื่อคุณเอามือมาทาบที่หน้าอก นะมือประทาบที่หน้าอกคำพูดทุกคำพูดที่คุณพูดดีหรือพูดไม่ดีก็ตามมันก็สักสะเทือนเข้าไปในอกนะคะมันสักสะเทือนเข้าไปในอกสั่นสะเทือนชนิดที่ว่าไม่เบากันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณจะสั่นสะเทือนเรื่องไหนก็ตามมันก็ตอกย้ำประทับประทาบเข้าไปในดวงจิตของคุณมันไปสั่นสะเทือนรหัสมอสปัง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 ในตัวคุณนะคะดังนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่บอกว่าพวกเราอ่ะไม่เคยนะคะตระหนักรู้และให้คุณค่าของการสั่นสะเทือนในตัวเราเลยนะคะเรามัวแต่เอาตาเราเนี่ยไปพิจารณาคนโน้นคนนั้นคนนี้ นอกตัวนะไปเรื่องราว ข่าวอะไรต่างๆนอกตัวหมดเลยแต่ไม่เคยใส่ใจในตัวเองว่าเราเนี่ยนะคะเป็นผู้สร้างเป็นผู้สั่นสะเทือนเป็นผู้กำหนดนะคะชะตาชีวิตด้วยตัวเราเองจากคำพูดความคิดความรู้สึก นะคะดังนั้นหยิบหัวข้อนี้มาเป็นของขวัญให้เรานะคะเพราะใครที่มาทำเป็นทอจิจี้ก็คือเป็นผู้ที่ตื่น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  นะเมื่อตื่นแล้วเนี่ยนะคะคุณก็ไม่อยากจะหลับไหลอยู่ในพลังลบละเพราะมันเสียเวลานะคะมันเสียเวลามากแล้วมันทำให้นะคะ นอกจากเสียเวลาแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้อืมเราเนี่ยนะคะ ถอยหลังกลับ ขับรถเกียร์หน้าเดินหน้าต่อค่ะ ถ้าเผาสะพานทิ้งเผาสะพานทิ้งหมายความว่า ตัดไปเลยในเรื่องราวของอ่าที่มันพันธนาการตัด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 ฉันจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวมันเหมือนทุบหม้อข้าวหม้อแกงของการออกรบนะคะขององค์พระบาทสมเด็จนะคะพระเจ้าตากสินมหาราชนึกออกไหมคะฮึกเหิมอ่ะนะคะอยากไล่อริราชโตวันนี้เนี่ยนะคะไม่มีอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วไหมทุบหม้อข้าวทิ้งเดินลุยหน้านะคะปกป้องสยามปกป้องสยามจนเป็นไทยทุกวันนี้เข้าใจไหมคะเออเพื่ออะไรวันนี้นะคะไม่มีข้าวจะกินแล้วหมายความว่าโดนทุบหม้อข้าวไปกินเอาดาบหน้าชนะข้าศึกค่อยกิน ถ้าไม่ชนะข้าศึกไม่มีข้าวกิน <laughs> อันนี้กลกลยุทธ์นะคะของผู้ที่มีใจเด็ดเดี่ยวและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรานะคะก็อนุโมทนาสาธุก็ขอให้พระดวงวิญญาณของท่านวันนี้ได้เอ่ยพระนามของท่านนะคะก็ขอให้นะคะดวงพระวิญญาณของท่านสว่างสดใสคุ้มครองคนไทย นะคะตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเลิกนะคะเลิกเด็ดขาดในเรื่องราวสาปแช่งตนเองแล้วเมื่อไหร่ที่คุณชนะนะคะในเกมคำพูดดีๆให้กับคุณอวยพรให้กับคุณ ไม่ต้องไปอวยพรให้คนอื่นนะอวยพรให้ตัวคุณเองก่อนเมื่อคุณอวยพรให้ตัวเองแล้วคุณได้แล้วคุณอิ่มแล้วคุณสุขแล้วเนี่ยคุณก็อยากจะอวยพรให้คนอื่นนะคะแบ่งปันความรู้สึกดีๆนะคะถ้าคุณนะคะเอ่ยในเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงคนเองแล้วยังไม่มีคนฟังอย่าเป็น noise ค่ะจงทำต่อไปผลลัพธ์พลังบวกมันเกิดขึ้นนะคะโชว์เองนะคะโชว์เองเป็นหลักฐานเองมีหน้าที่เดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวสร้างสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับชีวิตทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันนะคะเหมือนกินข้าวสามมื้อก็แค่นั้นเองชีวิตเรียบง่ายแค่นี้นะคะชีวิตเรียบง่ายแค่นี้แค่หยุดสาปแช่งตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเรื่องดีๆจะถาโถมเข้ามาหาคุณอย่าง Unlimited ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ โชคดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ